สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมเชคเอ็มคังปากน้ำนะครับ วันนี้อยู่กับชี้จุดจ่ายตังกับคังปากน้ำกับพระที่เรียกได้ว่า ถ้าเพื่อนๆพี่ทุกท่านเห็น เฮ้ย เข็มกลัดเหรียญแล้วมีเข็มกลัดอยู่ด้านหลังเอาเหมือนเอาไว้ติดเสื้อในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ทำไม มีราคาหรือเปล่าอ่า มีราคาหรือเปล่านะครับ แล้วก็หลายๆคนก็จะสอบถามกันได้ว่า เฮ้ย พระอย่างนี้เนี่ยนะครับ เล่นกำแพงเหรอ บางคนมีที่บ้านก็ด้านหน้าเป็นเหรียญคำว่าหลวงพ่อโสธรธรรมดานะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยนะครับ มีเข็มกลัดที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ เป็นที่เป็นเข็มกลัดอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับ หลายๆท่านอาจจะดูว่าเหมือน รุ่นใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยถ้าตามจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เป็นพระที่เรียกได้ว่ามีราคามากๆ แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามนะครับ เป็นเหรียญปีจัดสร้างในปีสองสี่เก้าแปดนะครับ เป็น เนื้อเงินลงยาสีแดง นะครับ จะมีกระไหลถ้าสวยๆจะมีกระไหลเต็มๆนะครับ ก็ รับเช่าแบบนี้ก็หลักแสนนะครับ สภาพอย่างนี้สวยๆก็ เพิ่มขึ้นเติมขึ้นไปจนถึงหลายแสนนะครับ ถ้าสวยแชมป์ๆจริงๆนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระที่เรียกได้ว่า ยอดนิยม หลวงพ่อโสธรเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลงยา ผมให้ดูลงยาก่อน กรรมวิธีลงยาเนี่ยของปีสองสี่เก้าแปดเนี่ยจะไม่เหมือนกับยุคสมัยของปัจจุบันเนาะ นะครับ รายละเอียดการขูดเหรียญเพื่อลงยาทำให้ติดเนี่ยแน่นขึ้นอะไรเงี้ย การขูดพื้นเหรียญเห็นไหมครับ ที่เป็นร่องเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือธรรมชาติและสียาและผนังของพื้นผิวของยาเนี่ยนะครับ จะด้านๆแห้งๆ และการรอยขูดต่างๆตรงพื้นเหรียญของ ตรงลงยาและสีเนี่ยโทนสีเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ ขอบยาที่ติดกับเหรียญเห็นไหมครับ จะอมเหลืองๆนิดๆเห็นไหม ติดกับพวกตัวหนังสือติดกับพวกอย่างเงี้ยนะครับ ผมเน้นที่ตรงนี้เริ่มต้นก่อนเลย มีนะครับ ไม่ใช่ว่าดูยาอย่างเดียวนะครับ ดูรายละเอียดอื่นด้วย แต่นี่คือองค์ประกอบหลักสำคัญของพระรุ่นนี้เลยเห็นไหมจะมีขูดด้านข้างเห็นไหมครับ เพื่อลงยา เห็นไหมในซอกแขนก็มีเห็นไหมครับ แล้วด้านข้างเห็นไหมจะมีอมเหลืองๆหน่อยที่แบบขอบๆที่ติดกับพวกตัวหนังสือ ติดกับองค์พระติดกับด้านข้างเห็นไหมครับ ขอบจะอมเหลืองๆหน่อยตามกาลเวลานั่นเองนะครับ พื้นผิวใบหน้าท่านนะครับ คมชัดเจน นะครับ เป็นการเป็นเหรียญโสธรที่เหมือนเหรียญทั่วไปนะครับ เหรียญปั๊มตัดนะครับ คมชัดเจนครับ ใบหน้าท่านการแกะบล็อกตาเห็นไหมครับ เสี้ยนตรงตาปลายตาเห็นไหมครับร่องหน้าต่างๆ ลึกนูนนี่ครับ นูนนะครับ คมชัดเจนมากๆ จมูกจมูกปาก ถ้าสวยๆก็ไหลทองจะเต็มๆกว่านี้ นี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อย่างนี้ก็จ่ายเป็นแสนนะครับ นี่ เห็นไหมสังคติต่างๆ มือ เห็นไหมครับ มือเนี่ยสำคัญตั้งเป็นสัน มองจากมุมมองด้านบนลงไป ตั้งเป็นสันแล้วเหมือนมีรอยปั๊มเหมือนกันนะ นี่คือธรรมชาติของเหรียญรุ่นนี้นะครับ มือเนี่ยตั้งเลยนะครับ ชัดเจนแขน นี่ครับ ขาเห็นไหมครับ จะมีรอยเสี้ยนต่างๆอยู่ตรงพื้นเห็นไหมกำไลมือตรงมือกำไลเท้าเห็นไหมครับ นูนคมชัดเจนหมดทุกอย่าง เท้าต่างๆเห็นไหมมือเนี่ยตั้งเป็นสันมากๆ แล้วมีเหมือนมีรอยปั๊มอยู่ตรงผนังมือข้างบน มองจากด้านบนส่องลงมานะครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับรูรอยลงยาเห็นไหมข้างๆขอบๆเป็นเหลืองๆนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติเลยร่อง นี่ครับ ชัดเจนมากๆ รายละเอียดในการแกะบล็อกเหรียญหลวงพ่อโสธรไม่ได้ไม่ต้องห่วง รายละเอียดนี่ค่อนข้างจะเนียบนะครับ ในยุคเหรียญนั้นก็คือแกะบล็อกได้สวยงามด้วยกันนะครับ ไม่แพ้เหรียญไหนๆเลยในยุคปีนั้นนะครับ นี่ก่อน สองพันห้าร้อย นะเนี่ย พระด้านหลังด้านล่างจะเขียนว่าพระพุทธโสธรนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เห็นไหมจะเริ่มมีกระไหล่ทองทองหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้มีลอกไปบ้าง และสิ่งสำคัญต่อไปร่องน้ำผมเรียกว่าร่องน้ำนะครับ เนี่ยครับ แล้วเม็ดเนี่ยถ้ามองเอียงดีๆ พวกผนังพวกนี้ตั้งเป็นสันนะครับ เป็นผนังตั้งเลยนะ แล้วตรงร่องเนี่ยเรียบเนียนตึงผมเลยเรียกว่าร่องน้ำนะครับ นี่แล้วเม็ดจุดต่างๆ โอ้โห ต้องเรียกว่าที่เรียกว่าคมชัดเจนแล้วกัน ไม่เบลอร์ ไม่ตื้น นอกจากสภาพใช้ใช้มาก็ไม่แน่ แต่ถ้าแบบนี้ไม่เบลอร์ไม่ตื้นนะครับ นูนคม ชัดเจนทุกอย่างนะครับ นี่ นูนคมชัดเจนทุกอย่าง ชัดเจนมากๆนะครับ เนี่ย แล้วด้านหลังเป็นเข็มกลัด การรอยเชื่อมต่างๆก็สำคัญ เพราะด้านหลังจะมีการเชื่อมเห็นไหมครับ รอยเชื่อมต่างๆที่ยึดติดกับตัวเหรียญเห็นไหมครับ รอยเชื่อม พวกนี้สำคัญหมดและวัสดุของด้านหลังเห็นไหมครับ นี่รอยนี่ครับ การรีดโลหะเนี่ยเห็นไหมครับ การเอ่อกลึงขึ้นรูป นี่รอยเชื่อมนี่ครับสำคัญ นี่ดูปลายเห็นไหมครับ ชัดเจน รอยเชื่อมสำคัญมากๆ เหรียญท่านไม่ตรงนะครับ เป็นแอ่งนะครับ นี่เป็นแอ่นอย่างนี้นะครับ นี่เป็นแอ่นอย่างนี้นะครับ พลิกมาด้านข้างดูจะเห็นเลยว่าเหรียญเป็นแอ่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นแอ่งลงไปอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะ นี่ แต่ว่าพอแอ่งด้านหน้าไปจบด้านหลังปุ๊บจะตรง นี่ครับ อย่างนี้เลย พลิกไปด้านข้างซ้ายมือขององค์พระ ด้านบนขอบจะเป็นตัดชัดเจน ซึ่งง่ายต่อการพิจารณามากๆ จะเป็นตัดจะเป็นร่องๆซิกๆอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ตัดจะเป็นร่องๆซิกๆอย่างนี้เลย นี่ด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหม แล้วดูครับ เม็ดต่างๆ ตั้งเป็นสันเลยไหมครับ เราจะต้องดูพระหลายๆมุมมองนะครับ แล้วขอบนี้เป็นร่องๆร่องๆอย่างนี้เลย เป็นบาร์โค้ดเลย นี่มีกระไหลทองเต็มๆอยู่ ชัดเจนดีนะครับ พอหลงเหลือตามสภาพว่านตามสภาพ ข้างบน เป็นตัวตัดอย่างนี้เลยนะครับ ข้างบน นี่เป็นไง ชัดเจนนะ แล้วข้างขวามือองค์พระครับ เริ่มจากด้านบนด้านข้างตรงนี้เห็นไหม เป็นร่องๆอย่างนี้เลย ชัดเจนมากๆดีมากๆนะครับเดี๋ยวรุ่นนี้มีตัวตัดทำให้พิจารณาง่ายขึ้นไปอีกอ่าง่ายขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากหน้าหลังแล้วจะมี องค์ประกอบเพิ่มที่ทำให้สามารถเราไว้ใช้ดูได้นะครับ ในส่วนนี้ นี่เห็นไหมรอยตัดด้านขวาด้านล่างแล้วนะครับ นี่ด้านล่าง นี่เห็นไหมแล้วเป็นแอ่นนี่เห็นไหมปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ จะไม่ตรงจะไม่ตรงนะครับ จะไม่ตรงนะนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยพบเจอค่อนข้างน้อย สภาพนี้ก็พบเจอน้อยแล้วทำไมถึงเป็นแสนถามว่าทำไมกระไหลทองไม่เต็มเลย ยังเป็นแสนเลยเหรอผมก็บอกใช่ครับ ยินดีนะครับ ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มาได้เลยนะครับ ก็ส่งรูปมาทางท่านในพระหลวงพ่อโสธรได้หมด ยันกรมตำรวจอย่างเงี้ยปีสามกว่าผมยังซื้อนะครับ หรือรุ่นแรก ปีหกสิบก็ยังเช่านะครับ ถ้าในมีก็ส่งรูปมาทาง ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เอส ไอ เค แล้วก็เลขเจ็ดเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลย หรือเอามาดูที่ร้านที่มันทิพย์งามวงวานชั้นสามตีเล็บตัวการนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ดูแล้วว่าเออมีประโยชน์ดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คังปากน้ำด้วยนะครับ แล้วเจอใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ